ป๊าด คือเป็นก้าวแท้เนาะบัดนี้เนาะ 8 เดือนอีหยังมาถือขวดนมกินเองละบัดนี้ 8 เดือนอะไรมาถือขวดนมกินเองละบัดนี้ โอ้ย เป็นก้าวแท้ โพ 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 โพดแล้ว โพดแล้ว มันโพดแล้วเนี่ย มันถือขวดนมเป็นกันเนี่ย ฮะ ป๊าด ถือขวดนมเองก็เป็นบัดนี้ จังใดจังว่าดีให้หยิบเอาปั๊บโลด ป๊าด สุดยอดเลย เก่งมากเลย ไอ้เก่งมากเลย ถือขวดนมเองก็เป็น เอ้า อันนี้ก็ถือเป็นแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ถือขวดนมเป็นแล้วเหรอ 3 ปีเนี่ย <laughs> เออ 3 ปีเนี่ย 3 ปีถือขวดนมเป็นหรือยัง เป็นยังคะ เป็นแล้ว เอ้า เอ้า โอ้ย เอ้า เอาเป็นก้าวเถอะบัดนี้ โอ้ย งึดเลยเด้อบัดนี้เด้อ เอ้า เอาออกแล้วบัดนี้ ใช้ปากไหม ใช้ปากไหม เอาฟ้อน ฟ้อน เอาฟ้อน ฟ้อน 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 เอา อีพ่อเราอยากฟ้อนโซ่ เอา หนึ่ง สอง สาม ฟ้อนเลย ตะกะติงหน่อย อะกะตะกะจิงหน่อย อะจะกะจิงหน่อย จ้านิ่งหน่อยจิจิงจอย จ้าจิงหน่อย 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 จิงหน่อย จิงหน่อย จ้าติงน้องหน่อยละ จ้าติงน้องหน่อย ชะ ชะ ชะติงน้องหน่อย ชะ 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 ชะติงน้องหน่อย ชะ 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 ชะติงน้องหน่อย <laughs> โอ้ย ลูกหมอลำเนี่ยสู ก็เป็นจั่งซั่นวะ ลูกหมอลำก็เป็นจั่งซั่นวะ เอาติ่งน้องหน่อย ชะ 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 เออ เออ อึงน้องหน่อย เออ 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 ชะ ชะ ติ่งน้องหน่อย ชะติ่งน้องหน่อย ชะติ่งน้องหน่อย ขวดนม เบิดคืนกินสองขวดพี่น้อง กินบ่หลาย เบิดคืนเบิดสองขวด ชะติ่งน้องหน่อย ตะ ตะ อะตะตะติ่งน้องหน่อย ติ ติ อะตะตะติ่งน้องหน่อย ตื่นขึ้นมากินนมแล้วก็ฟ้อน ตื่นขึ้นมากินนมแล้วก็ฟ้อน ฟ้อนหน้าฟ้อนหลัง ชะ ชะ ติ่งละกะติ่งอะน้องหน่อย ชะ ชะ ติ่งละตะติ่งอะน้องหน่อย นี่เหรอเขาเรียกว่า ลูกอีสานนะ เกิดมาก็ฟ้อนใส่หมอลำเลยบ่ เกิดมาก็ฟ้อนใส่หมอลำเลยบ่ เจ้าอะ เอิ้นสิเอื้อยบ่ เอิ้นสิเอื้อย เอื้อยก็กินนม เอื้อยก็ถือขนมเป็น โอ้ย เอื้อยก็เก่งเด้ 3 ปีถือขนมเป็น โอ้ย เอื้อยนี่เนาะ น้องก็เก่ง น้องก็เก่งเพราะน้องเนี่ย คว้าสิหักยังไงเขามึงเขาข้างหลาย อะชะ ชะ ติงอะชะตะติงน้องน้อย อันนี้ลำหรือ อันนี้ฟ้อนหรือว่าลำไทยเก๊ก อันนี้ฟ้อนหรือว่าลำไทยเก๊กครับ ลำไทยเก๊กหรือว่าฟ้อน บอกมา ฟ้อนหรือว่าลำไทยเก๊ก <laughs>
น้องพูดไม่ได้
อะไรนะ
น้องพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ พูดไม่ได้อ่ะ
น้องเป็นเด็กอยู่
เอาแล้วหนูทำไมพูดได้อ่ะ
เอ้า ก็หนูโตแล้วไง
หนูโตแล้ว ชะ ชะ หน่อยกะตาตีติ่งน้องหน่อย ชะ ชะ หน่อยกะตาตาติ่งน้องหน่อย <laughs> โอ้ย สะออนเด้ สะออนผู้ฟ้อนงามเด้ สะออนผู้ฟ้อนงาม คือหงส์เด้ นะ ตบมือพร้อม อ่ะ ตบมือแปะแปะก็เรียกแพะเข้ามา ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา แพะกี่ตัวครับ แพะกี่ตัว แพะห้าตัว อ่ะ ชะ ชะ ติ่งก็ตบมือแปะแปะ ชะ ชะ ติ่งก็ตบมือแปะแปะ ชะ อะ ชะ ติ่งก็ตบมือแปะแปะ ชะ ชะ ติ่งก็แจะมือแปะแปะ อุ้ย เอา เอา
พูดกับอะไร
อะไร
มันพูดไม่ได้แบบนี้
อ่ะ พูดว่าไงล่ะ
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ก็
หนูรีบกิน จะอาบน้ำแล้ว มันจะไปเรียนไม่ทัน หนูน่ะรีบกินนมหนูเจ้าของ น้องเขากินเบิดแล้วดิ ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ อะ ใช่ไหม ดูเร็วบางไหนยังอ่ะ อะ เร็วไหนยังอ่ะ <laughs> เร็วไหนยังอ่ะ เออ ฟาดเข้าไป เอาตบมือ ตบมือให้จังหวะเร็ว ตึม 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 ชะ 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 ตึม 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 ชะ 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 ตึม ตึม อะ ตึม ตึม ชะ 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 ตึม ตึม นี่สะอ่อนด้วยเนาะ โอ้ย บ่ปวด สร้างบ่ปวดแขนเนาะ นอนฟ้อนเงือดไหล อะ ชะ ชะ หน่อยก็ตาตาติ่งน้องหน่อย ชะ ชะ หน่อยก็ตาตาติ่งอะน้องหน่อย เศร้าเด้อ เศร้าเด้อ ใครเป็นตาซังบัดนี้ เศร้าเด้อเจ้าเด้อ เป็นตาหยิกให้เจ้านั่น เบิ่งขาเพิ่นติ ขาน้อยๆ เพิ่นน่ะ แล้วแต่จ้ะ แล้วแต่จะเป็นอะไรจ้ะ แล้วแต่เธอจะเป็นตาซังจ้ะ เธอเป็นตาซัง ฉันก็จะชังเธอนะจ๊ะ จุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อย เป็นตาซัง ฉันก็จะซังเธอจ้ะ เว้ย อิ่มยัง
ตังหมูปิ้งใช่ไหม หนูเอาไว้ที่โรงเรียนหนูลืม
อะไรล่ะ
เอาก็ตังที่เราไปซื้อหมูปิ้งอ่ะวันนั้นน่ะ
ทำไมคะ
เอาก็เราไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อหมูปิ้งแล้วก็เอาเงินไปที่โรงเรียน มันหาย
อย่ากัดอย่ากัดหัวขนม อย่ากัดหัวขนม ทีหลังก็อย่าลืมนะคะ โอเคนะครับผม บ๊ายบาย บาย อ่ะ บายกัน บาย เอายิ้มมาก่อน บ๊ายบาย จ้า จ้า แล้วก็จะจะจึงจึงจึงจ้า จ้า จึงก็จึงก็จึงก็จึงจึงจ้า จ้า จึงก็จึงก็จึงก็จึงจึง อุ้ย อุ้ย อุ้ย